นี่นะครับหลังจากบัวบานไปเดินเล่นมา ไม่รู้เดินที่ท่าไหนนะครับถึงถึงเลอะได้ขนาดนี้ มาถึงครับรีบกลับบ้านเลยอยากกินข้าวโพด ฝีมือคุณตาครับก็เลย เลยกลับมา เละอย่างนี้เลยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวด้วย อำนาจของดินทรายแล้วก็จะ ทำให้ทุกอย่างสะอาดเอง สงสัยหิวข้าวโพดนะคุณตา
ข้าวโพดก็แล้วต้มอยู่เลยเอาไห้มัน
เออ
ต้มมันกินแบบว่ามันสบายใจนะ
อืม
แต่ต้มมันสบายใจเพราะว่าอย่างเพราะอย่างมัน
อืมคุณตากำลังมอง เอ็งไปเล่นอะไรมาวะนี่ไอ้บัว พ่อ ไม่รู้คุณตา คุณตากำลังกวาดบ้านให้อยู่เลยลูก มีอีกไหมพ่อถามคุณตาดูนะครับคุณตามีกล้วยให้บัวอยู่ปะนู่นกล้วยกล้วยกินกล้วยดีกว่าไป ไป ถอย ถอย นี่กล้วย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 
แม่อ่ะอ่ะมานี่
อืม
ร้อยห้าสิบ
ไปเกี่ยวหญ้าไงบ่บานมาให้เราบ่เกี่ยวหญ้า